จะสั่ง off grid hybrid 10,000 วัตต์ ควรคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังที่จะสั่ง inverter off grid แบบไฮบริดนะครับ inverter ตัวนี้ขนาด 10,000 วัตต์นะครับ สิ่งแรกที่ควรคำนึงถึงนะครับ ก็คือโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเรานะครับ ต้องไม่เกินกำลังวัตต์ของ inverter นะครับ inverter สามารถจ่ายกระแสได้ 1 เท่านะครับ ในชั่วขณะนะครับคำว่า peak ก็คือ 1-3 วินะครับ ไม่ใช่ peak 20-30 นาทีนะครับ อันนั้นไม่ใช่ peak นะครับ อันนั้นก็คือโหลดต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องนะครับ สามารถจ่ายได้ 70% ของ inverter นะครับ โหลดต่อเนื่องที่ 70% ของ inverter ก็จะอยู่ประมาณ 7,000 วัตต์นะครับ สิ่งที่2นะครับก็คือแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ต้องจ่ายสำรองไฟของ inverter ได้นะครับ อย่างเช่นโหลดของเราจะดึงสัก10,000 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ต้องจ่ายได้ 10,000 วัตต์นะครับ เราจะโหลด 10,000 วัตต์ แบตเตอรี่ก็อย่างน้อยสัก 200 แอมป์ของลิเธียมนะครับ เพราะว่าลิเธียมสามารถจ่าย 1 เท่าได้ โดยที่โวลต์ไม่ตกนะครับ แต่ถ้าเป็นแบตตะกั่วกรดนะครับ ถ้าจ่าย 1 เท่าโวลต์ตกนะครับ ลิเธียม 1 เท่าก็คือ 200 แอมป์นะครับ 200 แอมป์คูณโวลต์ 50 โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเท่ากับ 10,000 วัตต์นะครับ ก็คือ inverter สามารถจ่ายได้ 10,000 วัตต์ แบตเตอรี่ก็สามารถจ่ายได้ 10,000 วัตต์ ก็สรุปได้ว่านะครับ สิ่งที่เราควรคำนึงถึงก็คือโหลดในบ้านแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ